คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเป็นเพียงการวิเคราะห์ตามหลักคณิตศาสตร์เท่านั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่มีเจตนาให้ท่านมาเชื่อตาม เป็นการฝึกสมองเพื่อหาความน่าจะเป็นในการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ห้ามนำข้อมูลนี้มาใช้ในการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel นะครับ สวัสดีเลขเด็ดนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาสรุปหวยลาวนะครับ งวดประจำวันที่ เก้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็งวดนี้นะครับ เราก็ให้ตัวเด่นตัวรองนะครับ แล้วก็สูตร ยี่สิบห้า ประตูไปนะครับ ท่านใดที่นำไปเสี่ยงโชค หรือว่านำไปเป็นข้อมูลในการเสี่ยงโชคนะครับ ก็คงจะรู้ผลกันไปแล้วนะครับสำหรับเลขเด่นกับเลขรองของเราวันนี้ก็สูตรหลุดไปนะครับ ก็ไม่เข้านะครับสำหรับงวดนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวงวดหน้าเราก็จะพัฒนาสูตรให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อสูตรมันหลุดแล้วเราก็จะต้องปรับเปลี่ยนนะครับ แก้ไขให้ดีขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่างวดหน้าสูตรของเราจะเข้าอีกหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับสำหรับพวก เลขต่างๆนะครับ ที่เราได้ลงไปเนี่ยนะครับ ท่านชอบตัวไหนก็สามารถเลือกไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลงคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านก็จะได้รับชมอย่างรวดเร็วทันใจนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับงวดนี้นะครับสี่ตัวตรงนะครับสี่ตัวตรง อ่า ของ หวยลาวนะครับ พัฒนางวดประจำวันที่ เก้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ได้แก่เลข เก้าสองห้า นะ เก้าสองห้าหนึ่ง นะครับ ส่วน สาม ตัวบนนะครับ ได้แก่เลข สองห้าหนึ่ง นะครับ สอง ตัวบนนะครับ ได้แก่เลข ห้าหนึ่ง แล้วก็ สอง ตัวล่างได้แก่เลข เก้าสอง นะครับ ก็สูตรของเราก็เสียดายนะครับ หลุดไปนะครับ ไม่ได้นะครับงวดนี้เนาะ ก็ตัวเด่นของเราเป็น ศูนย์ห้า นะครับ อ่า ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ นะครับ ก็ เลขที่ออกก็เป็น ห้าหนึ่งหนึ่งห้า นะครับ เสียดายจริงๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ สูตร ยี่สิบห้า ประตูนะครับ ยี่สิบห้า ประตูเนี่ยก็ อ่า มี เลข หนึ่งห้า นะครับ หนึ่งห้า ยี่สิบห้า ประตูบนนะครับ หนึ่งห้า แต่ว่าท่านที่ดึงไปเล่นเนี่ยก็ต้องกลับนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น ห้าหนึ่ง นะครับ ก็ไม่ได้เข้าตรงๆนะครับ ก็เสียดายนะครับ เสียดาย เดี๋ยวงวดหน้าเราลองปรับปรุงสูตรกันดูนะครับ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ นำไปซื้อหวย ลาวนะครับ ก็ ซื้อแต่น้อยนะครับ แต่พอหอมปากหอมคอครับ เราเล่นเพื่อความสนุกสนานนะครับ เล่นเพื่อ เอ่อ เสี่ยงโชคนะครับ ถ้าวันนี้เรามีโชคเราก็ถูกนะครับ ถ้าเราไม่มีโชคเราก็ไม่เป็นไรครับ สู้กันใหม่ สู้กันใหม่นะครับ ก็ทำบุญนะครับ ทำบุญ เดี๋ยวบุญกุศลก็จะช่วยหนุนนำทุกท่านนะครับ ให้ถูกรางวัลนะครับ อ่ะ อ่า ไม่แน่นะครับ งวดที่ สิบหก มีนานี้นะครับ ท่านอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้นะครับ การเสี่ยงโชค การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อ่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและวิจารณญาณในการเสี่ยงโชคด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาสรุปให้ทุกท่านทราบนะครับ ในส่วนของหวยลาวพัฒนา ไม่เป็นไรครับ งวดนี้พลาดไปนะครับ เดี๋ยวงวดหน้านะครับ เราก็จะลงคลิปทำ สูตรให้ท่านใหม่นะครับ ก็อาจจะมีการปรับปรุงนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับ ในวัน พฤหัสนี้นะครับ ก็แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวผมจะช่วยกันแก้ไขปรับปรุงสูตร แล้วก็ไปลุ้นกันครับว่าสูตรของเราจะสามารถเดินหน้าต่อไปได้อีกไหม หรือว่าจะต้องเปลี่ยนสูตร หรือจะต้องแก้ไขตรงไหนเพิ่มเติมนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากช่องด้วย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe นะครับ อ่า ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงหลักพันแล้วนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ ในงวดถัดๆไปนะครับ งวดนี้ ไม่เป็นไรครับ แก้ไขกันใหม่นะครับ พลาดไปแล้วก็พลาดไปครับ เราเริ่มต้นกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ในการสรุปหวยลาวพัฒนานะครับ สวัสดีครับ